เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลาย เพื่อคนน่านกับสันติภาพ อินทรพัฒน์ วันนี้ได้มีนางเหยอแสนซุ้งที่อยู่ขวามือผมเนี่ย อายุ 58 ปี ได้เดินทางมาจากบ้านบ่อหอยภักดีธรรม ตำบลยาบหัวนาอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน มาให้ดูแลในกรณีจะขอโอนลูกซึ่งอยู่ที่เกาหลี กลับมาราชอาณาจักรไทยตาม คำสั่งของ กรมการกงสุล ก็ได้ดูเรื่องรายละเอียดเรียบร้อยได้รับเรื่องไว้จะประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่ากรมการกงสุล หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อจะให้บุตรสาวเนี่ยได้กลับมายังราชอาณาจักรไทย มีอะไรท่านครับไม่ปฏิเสธทุกเรื่องผลเป็นประการใดจะรายงานให้ทราบต่อไป เราดูแลและไม่ทิ้งกัน ขอบคุณมาก